ผีฟอน
โอ้
ผมอยากให้คุณติวเตอร์นะฮะ
ซ้าย ขวา คุณลองหันขวา
ท้าทายลอง อะไรอะเลียได้ไหมเลียผีได้ไหมฮะ
อ๋อ ให้ตะโกนเลยครับ
อ่ะฮะตะโกน
ขอเรียกได้
อยากเจอหี อยากเลียหี ออกมาอยากเลียหี
อ่ะฮะ
ตอนนี้เริ่มโอ้
เป็นยังไงฮะ
ตอนนี้เริ่มข้างหลังนี้ผมนี่รู้สึกว่าจะร้อนๆ
ครับผม เฮ้ย แต่ผมไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ
โอ้
ตอนนี้ผมรู้สึกว่า
ทางผมนี่กลิ่นแรงมากเลยทางผมนี่กลิ่นแรงเริ่มร้อนแล้วเริ่ม
เฮ้ย คุณติวเตอร์
เสียงนี่ฟับฟับ
คุณโกหกหรือเปล่าคุณล้อเล่นหรือเปล่าครับ
โอ้โหขนลุกเลยคุณท็อกนี่ขนลุก
เกลียดชีวิตตัวเองมาก
พูดเมื่อกี้เองนะพูดแค่พูดเมื่อกี้เอง
ผมว่าขนลุกเลยดูเฮ้ยผมเห็นนะครับผมเป็นพยานได้นะครับว่า
พูดเมื่อกี้ นี่กลิ่นเริ่มหนักขึ้นแล้ว
โอ้ย
กลิ่นเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น
ไอ้กลิ่นยังแรงอยู่เลยฮะ โอ้ยพระเจ้า
ฝั่งไหนพี่
มาข้างหลังผมเลยข้างหลังฝั่งขวานี่ฝั่งขวานี่
โอ้ เดี๋ยวผมขอ
ลองหันขวาไปสิ
ฮะ
ลองหันขวาไปสิ
จะกินโอ้โห
โอ้ย
ขอโทษค่ะ ฉันยืนชมดู วิญญาณว่ามันจะมีกลิ่นหรือเปล่า ยืนนานไปหน่อยค่ะ ลมมันโชย ลมมันโกก
เดี๋ยวเจอครับไม่ใช่
ภารกิจที่3ฮะผมอยากให้คุณถอก
ทำอะไรครับ มึง
ท้าทายดวงวิญญาณให้หนักกว่านี้ฮะ
จะทำอะไรกับกูครับ แล้วกูถามมึงก่อนเลยครับมึงจะทำอะไรกับกูครับ
ผมอยากให้คุณถอก
ทำเหี้ยอะไรครับ
แก้กับเกงฮะ
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ท้าผีล่าท้าผีให้หนักกว่านี้ฮะ ล่าท้าหีให้หนักกว่านี้ให้หีออกมาฮะ
ไอ้สัตว์ไปเข้าตัวกูนะครับ
ฮะ รู้สึกคุณถอกจะบอสใช่ไหมฮะ
มึงกลัววะล่ะกูไปถ่ายให้มึงไหมมึงมาเล่นไหม
เอาละสิฮะ
โอ้คุณถอกไม่ไหวใช่ไหมเนี่ย
คุณทอกอักตันยู
เออกลัววันเนี้ย
รู้สึกว่าวันนี้คุณทอกอัก
นี่มึงเงียบเกิน
นะฮะ
ตันยูจะป๊อตเป็นพิเศษเลยนะครับเนี่ย
วันนี้ก็เป็นคืน เขาเรียกคืนอะไรเนี่ย
คืน วันปล่อยหี
มาหี
ครับนี่กลิ่นแบบเหมือนซักศพเน่าๆมาจากด้านขวาครับ
ดัน
มาจากตรงนี้ครับผม
แล้วฮะ
มาจากตรงนี้เหมือนว่า มันต้องมีอะไรในนี้แน่นอนครับเดี๋ยวผมลองดู
อะ แล้ว
มันรกมากครับรกแบบเหมือนป่าแบบ
มัน
ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งเหม็นแสดงว่ามันต้องมี
แล้วฮะมัน
พวกดวงวิญญาณนะดวงวิญญาณกินเล่นลับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้นะครับ โอ้ ลองคุณติวลองพิสูจน์ดูฮะ
มีหีอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม
โอ้ เป็นยังไงครับคุณติวฮะ
หนักกว่าเดิมครับมันเป็น กลิ่นเน่าครับ
โอ้มันคล้ายๆกัน โอ้โห
พงหญ้าจะเยอะมาก
นะฮะ
พงหญ้าจะเยอะครับแล้วมีอะไรตายข้างในครับ
โอ้โหกินนะฮะ ผม
เหมือนแบบ ศพเน่า มีใครอยู่ไหม
นะฮะ ผมอยากให้ติวเตอร์พิสูจน์หนักกว่านี้ครับหน่อยครับว่า
ขนลุกครับ ขนลุกนะครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านจะได้
ท่านผู้ชมทางบ้าน
ลองดูนะ
แหมเฮีย
มีใครอยู่ไหม
มึงนี่พยายามนะไอ้ตั้มไอ้เหี้ย มึงพยายามเหี้ยเนี่ย กูไม่เข้าใจไอ้สัส
เอาละครับผมอยากให้คุณถอกนะฮะ
ครับผม
ท้าทายดวงวิญญาณนะฮะโดยการที่
ครับผม
กระโดดเลียนะฮะกระโดดเลียดวงวิญญาณคือหีนั่นเองนะฮะ
ครับผม
ปฏิบัติครับผม เป็นยังไงบ้างฮะคุณถอกฮะ
ผมรู้สึกเหมือน จะมีหีอยู่กลางอากาศงั้นก็ไม่รู้ครับ
กลางอากาศเลยนะฮะคุณถอกฮะ
ใช่ครับผม ผมรู้สึกว่า ผมได้กลิ่นอย่างนี้
เหรอฮะ
เมื่อกี้ มันมีเสียงฟอดฟอดฟอด
นี่คือเขาเรียกอะไรหีอะไรนะ
หีฟอดหีฟอดครับ
หีฟอดเลยเหรอฮะ
ที่โดนที่ประมาณโดนเย็ดบ่อย
โอ้ย
ฟอดฟอดฝั่งซ้ายเฮ้ยมาแล้ว
ไม่แล้วฮะ
เฮ้ย ผมได้ยินจริงครับ
นะฮะ
เฮ้ย
เป็นไงฮะ
หายไปแล้วครับ
หายไปแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
มัน
เฮ้ย
จะฟอสมาเป็นบางครั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เฮ้ย
คือตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหีตดใช่ไหมฮะ
หีตดเลยเหรอครับ
โอ้เป็นหีรุ่นใหม่
หีรุ่นเก่าเลยนะครับคือว่าหีโบอะครับ
คือ แล้วฮะ มันดุมากใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
หี ยุงกัดด้วยครับตอนนี้
อันนี้คุณถอกเจอประสบการณ์เองกับตัวมาตลอดชีวิตเลยใช่ไหม
ฮะ ไม่ครับเพิ่งจะเจอครับ
แล้วฮะ
กับเมียคนสุดท้ายนี่แหละครับ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะฮาฮาจนโอ้โหทั่วอาณาจักรจริงๆฮะเมียคนสุดท้ายเนี่ย
คืออย่าไปบอกใครนะครับไอสัตว์
ก็ เป็นยังไงบ้างครับผมกับคนอวดผี
รายการ คนอวดผีของพวกเราวง คลีน นะครับผม
สนุกกันไหมฮะ
ครับผม
เป็นยังไงถ้าถูกใจก็
กด ไลค์กดแชร์
ไม่กดชักโครกเหรอฮะ
กดจะก็ขี้ครับ เฮ้ย เอ๊ะอะไร ครับผมยังไงก็ถ้าชอบผลงานของเราฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกับพวกเราวงคีหรือว่าไปรายการ Fuck O Fuck TV เจอกับพวกเราแน่นอนกับ
ใช่
สมุนวงคีน
โอ้แต่ทีมงานคือเรียกเป็นอะไรนะเป็นคณะ
เป็น
หมวดหมู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นโอ้เหมือนขี้นะ แล้วก็
ครับผม
ฝากติดตามเพจวงคลีน FC นะครับผมพิมพ์เป็น
พิมพ์ภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลยนะฮะ
วงคลีนครับผมคุณเจอแน่นอนกับไม่ใช่ว่าคลิปนี้คลิปเดียวแต่เราจะเจออีกเป็นตับ
โอ้โห นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นบาวี ไม่ว่าจะเป็น เชือกวิเศษหรือว่าอะไรครับผม
ใจหมาโอ้ยเยอะแยะ
อีกเยอะแยะครับผมที่เราทำให้
ที่เราคอฟวี่
เขาคุย cover ครับผม
cover นะฮะติดตามเราได้นะครับผมทาง
ครับผม
YouTube พิมพ์ได้เลย นะครับก็
ที่ดังแสนวิว
ตอนนี้ที่คลิปดังที่สุดตอนนี้ก็คือเพลงรักลวงโลกของ
ครับผม
พี่
บาวี ยอดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็500,000 กว่าแล้วฮะนะฮะก็ ไปดูนมน้องกิ๊ฟซ่า หีต้องถาดได้เลยนะครับ นะฮะโอเค
ครับผม
วันนี้เราต้องลาไปก่อน
วันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมกับพวกเราวงคีนหรือ คุณดูตามนี้เลยฟักโอฟักทีวี
โอฟักทีวีนะฮะ
เราจะนำเสนอให้พวกคุณได้สนุกสนาน ได้มีความเสียงหัวเราะ ได้มีความเกรียนให้คุณผู้คนเห็นกันและคุณกดไลค์กดแชร์เราจะขอบคุณพวกคุณมากนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ขอ ลาตรีสวัสดิ์
ครับผม
ท่านนะครับผม
สวัสดีครับ
โอเค
ก็วันนี้ก็คือที่เราทำคลิปกันมากับรายการล่าท้าหี
ค่ะ
คือเราจะมาคือ ทำให้มันมีความสนุกสนาน
คลายเครียด
เฮฮากับพวกผู้ชมทาง YouTube
ใช่ค่ะ
ครับผมเราไม่มีเจตนาที่จะไปกลั่นแกล้งรายการคนอะไรเนี่ยที่เปิดทางช่อง 5 แล้วก็ ขอโทษทางสุสานเขาสุขาวดีด้วยนะครับผมคือว่าเราไม่ได้มาลบหลู่แต่คือเราจะมาทำให้ ผู้คนมีความ ขำขันกันใช่ไหมครับแต่คือเราไม่มีการที่เจตนาแต่อย่างใดไม่ว่าจะเรื่องใดไม่ว่าจะ อะไรก็ตามครับผมแต่คือวันนี้ถ้าทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ